สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Opening Credit จริงๆ แล้ววันนี้จะต้องเป็นคิวของ The Spin-off แต่เราขอแทรกรายการโดยมาลงเป็น อี พี Post Credit อันนี้นะครับ ซึ่งเป็น อี พี Post Credit ของ อี พี ที่ ยี่สิบแปด หนังสยองในมุมมอง addPALM เพื่อใครไม่ทราบนะครับว่า Post Credit คืออะไร Post Credit คือฉากแถมท้ายเรื่องนะครับ เวลาที่เราดูหนังจบ มันจะอยู่หลังจาก End Credit ขึ้นไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีฉากในหนังแถมเพิ่มขึ้นมาตอนท้าย อันนี้นะครับก็คือเป็น post credit ซึ่งเราก็เลยเอาคอนเซปต์ตรงนี้มาใช้กับ podcast ของเรา ซึ่งเราก็เคยมีทำมาแล้วใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับ ที่เป็น post credit ของ อี พี ที่ ห้า ในขณะนั้น และก็ post credit ของ อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้มีอย่างนี้บ่อยๆ หรือว่ามีในทุกๆตอน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาและก็ความยาวของแต่ละตอนนะครับ ซึ่งบางทีเรารู้สึกว่า เออเราคุยกันยาวมากแต่ก็แบบเราอยากทำให้มันกระชับกระชับ เราก็เลยตัดมาเอาแค่ส่วนสำคัญสำคัญไว้ที่เราคุยกับแขกรับเชิญอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนที่เราตัดออกบางทีเราก็รู้สึกว่าเสียดาย เราก็เลยจะมาทำเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็น post credit เนาะ อืม นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ช่วยเสริมกับ กับของ อี พี หลักนะครับ และ อี พี นี้เราก็จะตัดมาในส่วนที่เราพูดถึงเรื่องถ้าเกิดแต่ละคนได้มีโอกาสสร้างหนังแนวสยองขวัญแต่ละคนจะทำในรูปแบบไหนอยากทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างนี้ ก็เอามาแชร์กันของแต่ละคนนะครับ ก็ไม่ได้ยาวมากอันนี้ก็ลองไปฟังกันได้เลยครับ
อ่ะแล้วอย่างสมมติถ้าเกิด addPALM อย่างเงี้ยได้มีโอกาสทำหนังสยองขวัญอย่างเงี้ยอยากจะทำเป็นแนวไหนอ่ะ
อืม ถ้าได้ทำและมีทุนเยอะ ๆ <chuckles>
<laughs> ไม่จำกัดเลยอันนี้คืออา unlimit
จริง ๆ คือแบบเคยแบบมีพรอเจกต์แบบในหัวมาก แบบเป็นภาพฝันแบบอยากทำ อยากทำ มาก อ่า เรื่องหนึ่งมันเป็นแนว Found Footage เลยครับ คือเป็นแนวแบบถ่ายด้วยกล้องไปเลย อันนั้นคือจะถ่ายง่ายมาหน่อย คือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมชอบหนังแนวนี้มาก คือแบบไล่ดูหนังประเภทนี้เกือบทุก เรื่อง ชอบแบบในการเล่าเรื่องนะ คือมัน มันเล่าด้วยความ เรียล ด้วยความแบบไม่ต้องปูอะไร
ติดต่อฮีซัมค่ะ
<chuckles>
ให้ไป collab กัน
อืม
<laughs>
อยากเจอตัวจริงเขานะ แต่ โอ้โฮ ไม่ค่อยได้เจอเลย ตอนนั้นคิด คิดบทในหัวว่าแบบ ก็อยากทำหนังเป็น Found Fo Footage เกี่ยวกับ อ่า รายการผี
อืม
คือจะดำเนินเหมือน เหมือนกับรายการผีไปเลย แล้วทีนี้คือแบบเหมือนกับเป็นรายการผี
แล้วปรากฏเจอจริง
ใช่ครับ ประมาณนั้น เจอจริง ไม่ต้องมีพล็อตอะไรเลยครับ แบบเจอจริงไปเรื่อย แต่ว่าจะเน้นแบบ อ่า พวกแบบ พล็อตแบบฉากแบบโดนหลอก โดนผี หรือการโดนฆ่า อะไรแบบนี้ไปเลยครับ แต่ แต่จะเป็นแบบเน้นความ เรียล ความแบบ Found Footage ไปเลย
อืม
มันมีหนังไทยที่ทำอยู่นะ มือปราบสัมภเวสี แต่ว่ายังไม่สุดเท่าไร
ใช่ เสียดายครับ ไอ้เรื่องนั้นเสียดายมาก
ใช่ คือองค์ประกอบเขาดีนะ แต่ว่า ค การ บทเรื่องอะไรมันไม่ถึงเลย
มันไม่ค่อย ใช่ครับ acting ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ แต่ภาพรวมมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
เรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้เป็น found footage ปะ
เป็นครับเป็น
ใช่ๆๆ
อ๋อ
มันก็เป็นแบบ found footage จากทีม
ไม่เคย
อันนี้มี
งานอะ
มีอยู่ใน Netflix
อ๋อไม่เคยดู
มันเพิ่งมาใน Netflix อะแต่จริงๆหนังมันนานแล้วมันเพิ่งเอามาลง
คือมันเป็นรายการ มันเป็นรายการทีวีในยูทูบก่อน
อ๋อ
แล้วเขาค่อย ค่อยมาทำ มาต่อยอด
ใช่ครับประมาณนั้น
เรานึกถึงหนังเรื่องล่าท้าผีอะ Ghost Game อะ
เออ เนาะ ล่าท้าผีถ้ามาทำเป็น
เออ
Found Footage คง คงได้ฟีลขึ้นน่ะ
เออ
ก็เป็นแบบมุมกล้องจากกล้องวงจรปิดจับตัวละครอะไรอย่างนี้
มันน่าจะเวิร์กขึ้นมากเลย เพราะพอมันเป็นมุมกล้องธรรมดามันก็ ก็เฉย ๆ ไปหน่อย
เพราะจริงๆชอบเนื้อเรื่องมันนะไอ้ Ghost Game อะ
นี่ก็ดู ดูในโรงเหมือนกัน เออ ใช่ ดูในโรงด้วยเรื่องนี้
ลืมไปหมดแล้วนะแต่เคยดูอยู่แต่ลืมไปหมดแล้วจำได้อย่างเดียวคือมันเป็นหนัง เอ เอฟ
ใช่เป็นหนัง เอ เอฟ เพราะใช้เอ
เป็นหนังเอ
เอฟ
เอฟ
<chuckles>
แสดง
หนัง เอ เอฟจริง
หมดเลย
ๆ
หนัง เอ เอฟ แล้วก็หน้าปกมันหลอนแค่นั้นหน้าปก
แล้วก็
ดี วี ดี ปกโปสเตอร์อะไรพวกนี้มันหลอนแต่
เออ
ใช่
หนังจริง
จริง
ๆ
แล้ว
ในในในเรื่องหลอนอยู่แค่ช่วงต้นๆตอนที่แบบเข้าไปสำรวจแล้วนอกนั้นก็ที่เหลือก็ที่เหลือก็เออก็ตามนั้น
อืม
<chuckles>
ก็จะเป็นหนึ่งในหนังที่แบบดูจากแผ่น วี ซี ดี แค่แผ่นแรกแล้วก็ไม่ได้ดูแผ่นสอง
อ๋อ
แล้วก็หลับ
อ๋อ แต่บางทีไม่ต้องดูก็ได้นะ <chuckles> อา แล้วอย่างพี่นุกล่ะ ถ้าอยากสร้างจะสร้างแนวไหน?
เอาถ้าเกิดสมมติว่าเอาที่อยากสร้างเป็นหนังอะเหรอก็น่าจะเป็นตามนิยายที่ตัวเองเคยเขียนเอาไว้แล้วก็ยังเขียนไม่จบด้วย <laughs> เขียนตั้งแต่มสามอะ
อืม
มันเป็นแนวเป็นมันเป็นแนวฆาตกรรมล้างตระกูลแล้วก็กลับชาติเราก็เราก็เราก็กลับชาติมาเกิดแล้วก็มามาแก้แค้น
โอ้โฮ
อืม
ชอบ
โอ้โฮ
เออเป็นคนชอบแนวเนี้ยแต่ว่า
เออชอบๆ ๆ ๆ
เออเป็นคนเป็นคนชอบแนวเนี้ยบ้าบ้าบ้าเลือด
<chuckles>
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในวังต้องอยู่ในความต้องแบบต้องเป็นอะไรที่แบบสวยๆค่าในวัง
พอเป็นความแบบสไตลิสต์นิดนึง
แบบอะไรประมาณเนี้ย เออเออต้องแบบว่าต้องต้องเป็นยุคเก่าแล้วก็แล้วก็มาเกิดใหม่ในปัจจุบันแล้วก็กลับไปที่วังนั้นแล้วก็ไปรู้มาแล้วก็รู้ว่าคนที่เคยฆ่าตัวเองในอดีตเนี่ยปัจจุบันนี้กลายเป็นใครแล้วก็ไปไปตามแบบตามล้างแค้นอะไรเงี้ย
อืม คุณคุณ
นี่ก็
ใช้ได้
จริง
บ้าบอ
นะใช้ได้น่าสนใจมาก
จริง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 พอคล้ายๆอย่างนี้คือมันเป็นละครไทยหลายเรื่องไหม
ใช่
แนวแนวอย่างเงี้ย
ก็เป็นเขียนตั้งแต่มสามอะค่ะเข้าใจนิดนึง
คล้าย ๆ แต่ว่ามันจะออกไปในเชิงหนังรักมากกว่า
ไม่มีรักเลย
แต่มันไม่ค่อยมีใครมา
ไม่
take แบบซีเรียสซีเรียสแบบอย่างนี้เท่าไหร่
อืม
ไม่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 อันนี้ไม่รักเลยอันนี้คืออันนี้คือล้างแค้นล้วนๆใช่แต่มันเป็นล้างแค้นแบบที่มีผีคอยกล่อมไง
เป็นแนวแบบมิส t ต r รี
<chuckles> ผีมากล่อมด้วย
เออ ใช่อะมีมีแบบมีแบบมีผีคอยเสี้ยมอ่ะคือหนังแม่งเมาอ่ะคือนิยายฉันมันเมาเว้ย
ชอบอะ
The Maid
เป็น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 ความแบบ เออแบบความมีความ The Maid หน่อยคือแบบ
The Maid
ตอนที่ดูตอนที่ดู The Maid ก็ยังแอบคิดเลยเชี่ยแม่งเหมือนนิยายกูเลยว่ะแล้วก็
ก๊อปนี่
แล้วก็ไม่
<chuckles>
นา
ได้อะไร
เขาแอบมาอ่านใจออกไปหรือเปล่า
<laughs> ก็แบบอืมแต่ก็ไม่ได้อะไรก็ ก็เพราะตอนนั้นที่เขียนเขียนตอนมสามแล้วก็เขียนไปเขียนได้ไปประมาณสิบสามบท แล้วก็แบบเขียนจนถึงมห้าคือตอนนั้นพอถึงมห้าคือสิบสามบทแล้วเพื่อนในห้องที่เรียนด้วยกันอ่ะคือได้อ่านเกือบหมดแล้วอ่ะเพราะว่าคือส่งต่อคือส่งให้อ่านทั้งห้องเลยแบบให้เวียนกันอ่านอ่ะ
อือฮึ
แล้วทุกคนก็มาทวงทวงทวงจนทุกวันนี้พวกมันก็ยังไม่ได้อ่านหรอกว่าต่อไปเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าฉันได้เขียนไม่จบ
อืม
<chuckles> ค้างคาอะ
โคตรโคตรโคตรเลวอ่ะเป็นคนที่แบบนี่คือนี่คือคนที่ฝันอยากเป็นนักเขียนเนาะ
อืม
ปล่อยดื้อ
แล้วก็เทเพื่อนน่ะ
<laughs> แล้วก็เทเพื่อนเลยเว้ยก็ก็ได้เป็นแล้วไงนี่ก็เป็นชีวิตปกติปกติอาชีพตัวเองก็เป็นนักเขียนอยู่เนี่ยแต่ไม่ใช่แต่แค่ไม่ได้เขียนนิยายตัวเองต่อแค่นั้นเอง
อืม
<chuckles>
แบบอืมคือเทไปงั้นเลยแต่คือตอนที่เขียนนิยายเรื่องเนี้ยก็คือความคิดอะคือถ้าเกิดว่าแบบมันกลายเป็นบทหนังได้อะฉันจะไปเกาให้มันแบบดีๆให้มันให้มันดูเป็นให้มันดูเป็นฝรั่งอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบไทยๆอะแต่ความคิดเบื้องต้นมันก็ดูไทยๆอะล้างแค้นล้างแค้น
อือฮึ
ใช่อยากให้มันอินเตอร์นิดนึง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือ setting ทุกอย่างเนี่ยยุโรปล้วนๆเลย
อันนี้คือทำตามว่า ตามความชอบของตัวเองล้วนเลย
ใช่คือทำคือคือเป็นเป็นนิยายที่เขียนเพื่อปรนเปรอตัวเองล้วนๆเลยเว้ยคือคือชอบอะไรคือใส่ลงไปหมดเลยอ่ะ
อืม
เป็นนิยายเรื่องแรกในชีวิตไงแล้วเป็นเรื่องและเป็นเรื่องที่ครึ่งเดียวด้วยครึ่งครึ่งแรกครึ่งเดียว
อือฮึ
ยังคงไม่ไปต่อ
ครับ
แต่คิดตอนจบไปแล้วด้วยนะแต่ขี้เกียจเขียน
<chuckles>
อ่า
เหมือนกันนะเป็นคนแบบคิดคิดเวลาคิดในเรื่องแล้วก็คิดแต่ตอนจบตอนต้นแต่แบบ
เออ เออใช่แต่ระหว่างทางอ่ะ
ตอนกลาง ๆ ขี้เกียจ
เราจะคิดสถานการณ์แบบระหว่างระหว่างทางไม่ออก หรือไม่ก็บทพูดด้วยฮะ
เออจริงบทพูดก็ไม่ค่อยออกก็เลยแบบ คือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาให้ไปมีจบแล้วอะคือมีเรื่องย่อแค่ประมาณแบบสองหน้า เอ สี่ จบแล้ว แต่ก็คือขยายเป็นนิยายต่อยังไม่ได้
อืม
<laughs> ได้เท่านั้นได้แค่ครึ่งเดียว
เนาะ
ไม่ถึง
อืม
ขยายให้มันยาวยังไงต่อมันคิดไม่ได้
ครึ่งด้วยว่า เออ ใช่สิบสามบทนี่คือประมาณไม่ถึงครึ่งด้วยมั้ง หรือประมาณครึ่งครึ่งเลยอ่ะคือแบบว่ายังแบบเพิ่งจะครึ่งทางของเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออแล้วก็หาทางไปต่อไม่ได้แต่ว่าตอนจบเป็นอย่างนั้นแค่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันไปจบอย่างนั้นได้แค่นั้นเอง
อ่ะ
ใช่
<laughs>
มันเหมือนเป็นกันทุกคนนะผมก็เป็น
จริง ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นคนที่แบบลักษณะชอบดูหนังเยอะๆหรือว่ามีความฝันสักนิดนึงว่าเคยอยากจะทำหนังหรือว่าเขียนบทหนังอ่ะพี่ว่ามันน่าจะเป็นกันหมดอะจริง
เราแบบคิดพล็อตแบบคิดอะไรไว้อย่างดีแต่หาทางลงไม่ได้
ๆจริง
จะหายังไงให้มันแบบ make sense อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อีก
เออใช่ใช่คำคำนี้เลยเพราะว่าแบบพออ่านอ่านไปแล้วแบบอีหยังวะตัวเองอะ แบบหืม ถ้าเกิดสมมติว่าฉันเป็นคนดูฉันมาดูอีนี่ก็คือฉันจะด่าว่าอีเนี่ยมันอีหยังวะเว้ย
อืม
แล้วก็เลยก็เลยทิ้งแม่งเลย
คือคือมันต้องปิดรูเยอะมากๆไง
ใช่เพราะแบบคือด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วเราอะไรคือเราก็คิดอยากคิดเลยก็คิดคือจริงๆถ้าไปเขียนใหม่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้คือยังคิดอยู่เลยว่าหรือจะเอาไอ้สิบสามบทเนี่ยมาลื้อใหม่แรกเลย
อือฮึ อือฮึ
เขียนใหม่แต่เอาแค่โครงเดิมแล้วอะไรที่มันอีหยังวะอะไรที่มันลิเกก็ปรับปรับออกอะไรเงี้ยแต่ก็ขี้เกียจเขียนทุกวันนี้เขียนเยอะพออยู่แล้วไงก็แบบก็เลยช่างแม่ง
<laughs>
แต่นั่นแหละคือถ้าเกิดว่าได้ทำหนังก็คงจะเป็นประมาณนี้คือแบบวิกตอเรียนหรือแบบ
<chuckles>
เก่าๆวังๆหรูๆ
อือฮึ
หลอนๆล้างแค้นเลือดเออล้างแค้นเลือดสาดมีความ
เป็น Gothic นิดหนึ่ง
Crimson Peak อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
กิเลโมอะไรอย่างเงี้ยหน่อยสตาร์ลอร์ดละจ๊ะกาวเลยไหม
โอ้โฮ
เอาปั่นอะ
จริง ๆ อยากเอาหนัง สอง แนวมารวมกันน่ะ หนังแนวแรกคือแนวซอมบี้ แล้วก็อีกแนวหนึ่งจะเป็นแบบกลุ่มคนน่ะ สักแบบ สามสี่ คนมาอยู่ด้วยกันในที่ ในที่จำกัด ที่สถานการณ์ข้างนอกแบบไม่ปกติ แล้วก็แบบมันก็เริ่มปั่นกันเองจนแบบประสาทแดกอะ
อืมฮึ เดวิล
อืม
ก็คืออยากเอามารวมกัน
เดวิลเลยค่ะ
คือนึกถึง Ten Cloverfield Lane น่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแนว แต่มันจะปั่น คืออยากให้มันปั่นมากกว่านี้อะ ปั่นกันจนแบบว่า อันนี้ อันนี้คือพล็อตที่วางไว้นะว่า จริง ๆ แล้วสุดท้ายเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันจบไปหมดแล้วอะ แต่คน คนที่อยู่ข้างในก็ยังแบบปั่นกันเองอยู่อะ
อืม
อืม
อืม ชอบอะ คือแบบว่าอยากเห็นความแบบ อยากเห็นความที่แบบว่าตัวละครค่อย ๆ บ้าไปเรื่อย ๆ จากปน จากคนปกติ อยากรู้ว่าอะไรที่จะขับเคลื่อนให้เขาไปได้ถึงขนาดนี้ได้บ้าง
อ่าไอซี
อ้อ ก็คือ The Mist <chuckles>
เออ
ใช่ คล้าย ๆ
ใช่ใช่
แต่ตอนจบก็คือยังไม่ได้คิดไว้ แต่เพียงแบบว่านั่นแหละปั่นเอา
อืมอย่า อย่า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 ให้อย่าให้มันเป็นแบบ The Mist แล้วกันตอนจบ
<chuckles>
กราบละ
<giggles>
<giggles>
ไปเดินตลาดไม่ได้อะ โดน โดนปาของใส่
กราบละ
ทำ
รอ
ตอนนี้แทบ
แบบนี้ได้ยังไง
รออีกนิดหนึ่ง รอ รออีกนิดหนึ่งก็ดีแล้ว
นี่ นี่แบบ <chuckles> แทบแทบแทบจะเคลี้ยงแทบจะเคลี้ยงทีวีทิ้งแล้วจริงๆตอนที่ดูอะ แม่ง แม่ง เป็นหนังที่เป็นหนังที่ดูแล้วไม่เคยโมโหอะไรเท่านี้มาก่อนเลยเว้ยอีเวนอีเวนมากนี่ถ้าเกิดดูในโรงหนังนี่คือคงแบบ ไม่รู้จะสะบดสะบดอะไรออกมากลางโรงแต่พอดีว่าไม่ได้ดูที่โรงดูที่บ้าน แม่งสุด ค่ะ
<giggles> เนาะ
ค่ะปอนล่ะคะอยากทำหนังไหม
อืมไม่ใช่แนวนักที่จะ <laughs> ทำหนังสไตล์ที่
ที่จะทำหนังสยองขวัญ
ใช่ใช่ด้วยความที่เราได้เราก็ดูน้อยเนาะแล้วก็
อ่าฮะ
ถ้าเกิดนึกก็น่าจะยากแต่ถามว่าเคยเคยมีนึกไหมก็มีแต่คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนึกได้แค่แบบว่าช่วงต้นเรื่องแล้วก็จบไม่ลง คือคือไม่สามารถ
อ๋อ
ใช่ๆ
หาจุดจบได้แค่ได้แค่ต้นเรื่องแค่นั้นแหละคือคิดพล็อตอะไรอย่างเงี้ยได้
จ้ะ
ต้นต้น
แต่แค่จะลงยังไงให้มันดี <chuckles> ให้มันจบยังไงให้ให้มันดี
ใช่คือ คือคือไม่รู้กระทั่งตอนจบเลยว่าจะจบยังไง
ขออัดแทรกนิดนึงพอดีว่าหลังจากที่เราอัดเทปนั้นกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดต่ออะไรกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าสองสามวันที่ผ่านมาปอนก็ได้ฝัน เรื่องหนึ่ง ปรากฏว่า เป็นแนวสยองขวัญ แล้วรู้สึกมันสามารถเป็นพล็อตหนังได้ก็เลยเออลองเอามาอัดรวมเลยแล้วกัน พอดีเห็นว่ามันเกี่ยวเนื่องกับที่เราทำ post credit อันนี้พอดีก็เลยเอา มาอัดรวมเข้าไปเลยแล้วกันถือว่าเป็นพล็อตหนังแนวหนึ่งที่เออก็อยากทำด้วยในตัว แล้วก็เหมือนเป็นการ เก็บบันทึกของตัวเองไว้ด้วยว่าเออเราเคยฝันแบบนี้นะเผื่ออนาคตเราลืมเราจะได้ย้อนกลับมาฟังได้ เอ๊ะทำไมถึงเหมือนวันนี้นะแอนเจออะไรจัง อืมนั่นแหละก็คือว่าวันก่อนปอนฝันเรื่องเรื่องนึง ปรากฏว่าก็ยัง มีความไม่พ้นความเป็นตัวเองอยู่ก็คือฝันถึงไททานิก ก็คือหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าไททานิกอ่ะก็คือเรือล่มตั้งแต่การเดินทางในครั้งแรกที่ไปอเมริกานั่นแหละครับแต่ในฝันของปอน คือว่าเที่ยวนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เที่ยวแรกมันจริงๆมันมีการเดินทางก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนั้นมันเกิดโศกนาฏกรรมบนเรือเกิดขึ้นแล้วก็ว่าเหมือนทางอันนี้ในฝันนะเหมือนทางบริษัทก็เลยแบบว่าปกปิดแล้วก็เอาเรือนั้นน่ะมาย้อมแมวอีกรอบนึงแล้วก็รีโนเวทอะไรอย่างนี้แล้วก็เอามาให้ผู้โดยสารใช้อีกครั้งหนึ่ง เรียกอีกครั้งไม่ได้สิเพราะมันใช้มันเปิดใช้ครั้งแรกก็คือเอามาย้อมแมวขายอีกรอบหนึ่งนั่นแหละครับก็พอ ลูกเรือ ผู้โดยสารได้ขึ้นมาบนเรือลำนั้นในการเดินทางเที่ยวแรกของเรือไททานิก ก็เลยปรากฏว่าระหว่างทางก็เลยเจอสิ่งน่าพิศวงเกิดขึ้นเจอเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบนเรือลำนั้นจนกระทั่ง เหตุการณ์เรือล่ม ในเวลาต่อมานั่นแหละครับซึ่งในฝ่ายของปอนะก็คือว่าตัวละครที่เดินเรื่องอ่ะคือมอลลี่บราวน์มอลลี่บราวน์คือใครมอลลี่บราวน์ก็คือคนที่ช่วยแจ็คพระเอกอะเนอะคนที่ช่วยแจ็คในการ หาเสื้อผ้าแล้วก็ช่วยในการที่ตอนที่อยู่บนชั้น First Class ที่ต้องไปดินเนอร์กับชั้น First Class นั่นแหละก็คือเป็นลักษณะว่ามอลลี่บราวน์เนี่ยก็คือเราในในฝันเนี่ยคือเห็นเป็นฉากหนังเลยนะก็คือ แต่ไม่ได้มีอยู่ในหนังเรื่องไททานิกนะคือว่าเป็นฉากที่มอลลี่บราวน์อ่ะเราเราได้เห็นตัวละครเนี้ยได้เห็นมาตั้งแต่ก่อนที่จะได้ขึ้นเรือไททานิกมาจนกระทั่งได้ขึ้นเรือมาเราได้ติดตามชีวิตเธอจนกระทั่งเธอนั้นพบเหตุการณ์ประหลาดบนเรือได้เจอผีได้เจออะไรแบบว่าสิ่งน่ากลัวบนเรือ นั่นแหละเจอปริศนาบนเรือประมาณนั้นนะครับก็ ดูเป็นพล็อตที่ ดูเป็นพล็อตที่น่าสนใจแล้วก็เออน่าเอาไปขยายต่อได้ ถ้าเกิดใครที่ฟังมาแล้วรู้สึกว่าอยากเอาไปขยายต่อ ช่วยกรุณากลับมาบอกเราด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่งั้นจะถือว่าเป็นการขโมยไอเดียนะ ถ้าเกิดสมมุติอยากเอาไปขยายก็ช่วยมาบอกกันนิดนึงจะได้เอาไปช่วยเสริมต่อว่าจะเป็นยังไง นั่นนะครับ ถือว่าเป็นการบันทึกเรื่องราวของตัวเองลงไปในพอดแคสต์ โอเค เท่านี้แหละขอบคุณ
เออจริงๆเออแล้ว แอบเป็นเกร็ดเล่านิดหนึ่งก่อนที่จะไปก็คือว่าจริงๆเราเราเคยนัด addPALM มาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่ง
ใช่
ใช่แล้วปรากฏว่า
อ๋อ ใช่
ปรากฏว่าด้วย
วันนั้นเป็นวันที
เป็นวันที่ย่ำแย่มากของ
่ ใช่ เป็นวันที่ย่ำแย่มาก
ประประเทศเนอะ
ๆอืม
ใช่ครับ
ทำเอาแบบ คือพวกเราไม่สามารถที่จะพูดอะไรกันได้เลย
เออไม่สามารถแบบมีอารมณ์อัดได้เลยจริงๆก็ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดเออเผื่อใครที่มาฟังจากอันอันในอนาคตอะนะก็คือเมื่อวันศุกร์ที่เท่าไหร่นะสิบหก
เออใช่มัน
สิบหก
วันศุกร์
หก
อะสิบหก
ใช่เมื่อวันศุกร์ที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ เออเขาเรียกว่าไงดีคุณหมอขาไม่ให้เรียกว่าสลายการชุมนุมไม่ให้เรียกว่าสลายการชุมนุมเรียกว่าเออเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนควบคุมฝูงชนเออ ได้มีการเข้าควบคุมฝูงชน ของรัฐเกิดขึ้นที่โดยใช้วิธีการที่
ใช่ ค่อนข้างรุนแรง
รุนแรงรุนแรงครับ
เออ รุนแรง กว่า มาตร เออความมาตรฐานเนอะ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าอืม
อืม
แต่ก็เป็นวันที่ ย่ำแย่มากเกินแบบว่าเราเราฟังข่าวเราดูข่าวแล้วเรารู้สึกว่าเออเราทำอะไรไม่ถูกเลยนะวันนั้น
ใช่ แล้ว ใช่ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะมาคุยกันแบบนี้ได้
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนแรกก็เลยเออขอขอเลื่อนซึ่งปรากฏว่าเออพอมาอัดวันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นเพราะว่าสถานการณ์มันไม่เชิงคลี่คลายแต่หมายถึงว่าณวันนี้มันไม่มีเหตุการณ์อะไร
อา
เบาลง
อย่างนั้นอีกเออใช่
อืม
ถือว่าเบาลง
ใช่ ใช่
ใช่
ถือว่าคุยกันได้สะดวกขึ้น
ใช่
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นวันนั้นก็คงคุยไม่ค่อยออกนะ
ใช่ค่ะ
คงนั่งตามข่าวอย่างเดียวตอนนั้น
ใช่ครับ ก็คือมันหนักมาก ตอนนั้น
ใช่ ไม่ มันไม่มีใครอยากให้เกิดเลยอะ
ยิ่งเสพยิ่งหนักไปเรื่อย ๆ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละครับ ก็เราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงอะเนอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็ได้แต่หวังว่า ในช่วงที่เราอัดจนไปถึงวัน on air อะ จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีก
ใช่และจริงๆไม่ควรเกิดขึ้นอีกเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ความรุนแรงไม่ได้เริ่มที่ประชาชนเลย
ใช่ค่ะ ความรุนแรงมันไม่ได้มาจากพวกประชาชนนะคะ